อีกเรื่องที่ต้องดูแลคือเรื่องหุ่น body type อ่ะก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่
รูปร่างมีหุ่นแบบไหนยังไงก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
แต่อย่างป้าปุ้ยเนี่ยค่อนข้างจะดูแลยาก อายุเยอะมันก็เริ่มกลายเป็นมีเกินทุกส่วน
จริง คือด้วยน้ำหนักตัวเยอะด้วย แล้วตอนเด็ก ๆ เรา เราใช้ ส ร่างกายเราแบบ โอ้โฮ ใช้เกินเลยอะมี
อืม
ร้อย ใช้ไป ร้อยห้าสิบ เลย
หลังๆแบบแค่ชวนเดินอะเดินเที่ยวยังเจ็บเข่าเลยขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย
จริง
การเดินในน้ำเนี่ยป้าจะสามารถเดินสัก
อืม
เอ่อเอาที่พอเหนื่อยก่อนดีกว่า เริ่มต้นอย่าไปหักโหมมาก
ค่ะ
ย่อลงนะคะ
อ๋อ
นะคะ แต่อย่าย่อให้มิดนะคะมิดหายใจไม่ออกเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
ที่ชวนป้าปุ้ยมาวันนี้ก็เพราะว่าป้าปุ้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนในกลุ่มกวนของเรานะคะ
เออ ค่ะ
ทีเนี้ย
เล่นละครด้วยกันไงเรา
ใช่ไหมเรื่องแรก
ขอหมอนใบนั้น
ที่เธอฝันยามหนุนเล่นเป็นเพื่อนกัน
ใช่ เป็นเพื่อนพี่นุ๊กด้วยอืม
เออ สุดท้ายก็ได้มาเป็นเพื่อนกันจริงๆ
<laughs> เนาะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้นะคะ มีงานอะไรก็ทำไปนะคะ เพราะว่าเราก็ช่วง
ค่ะ
เอ่อ ช่วงก่อนหน้านั้นก็หยุดโควิดมานานเนาะ
อืม
ก็เปิดร้านอาหารค่ะ ช.ประทุมทองนะคะอยู่ตรงถนนอัษฎางค์ริมคลองหลอดค่ะ
อืม อืม
ก็เปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
อื
เป็นอาหารไทยมีดนตรีนะคะ
ม
เพลงเพราะค่ะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อืม แล้วป้าอยู่บ่อยไหมอยู่ที่ร้านบ่อยไหม
ป้าอยู่ประจำเกือบทุกวันเลย
อ๋อ
คลองหลอดค่ะช.
ใครทำอาหารน่ะ
ประทุมทอง ก็จะมีแม่ครัว
อื
มีแม่ครัวทำอาหาร
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยไหมรสชาติเป็นแนวไหนอะ
อร่อย มาก
ไทยไทยนัวนัว
ก็จะเป็นไทย ๆ อย่างที่ขึ้นชื่อเลยก็คือต้ม สิบแปด มงกุฎ
คืออะไรอะ
สิบแปดมงกุฎมันคือตุ๋น ต้มตุ๋นก็จะมีเนื้อมีหมู
อ๋อ
ยิ่งเนื้อยิ่งอร่อยเป็นต้มืแบบว่าจะแซ่บๆ
อืม อ ม ตุ๋นเปื่อยๆแซ่บๆโอ้ยพูดแล้วหิวเลย
หน่อย อย่างเงี้ยใช่ อันนี้ก็เป็นชื่อ
อืม
ชื่อแบบขึ้นชื่อของที่ร้านเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีเมนูเยอะ
แล้วเพลงล่ะเพลงเป็นดนตรีไหนเห็นบอกมีเพลงฟังด้วย
ก็เป็นดนตรีไทย ใช่ มีโฟล์กซอง มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดนตรีไทยฉันคิดว่าระนาดเลยนะ
<chuckles> ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าวงใหญ่ขนาดนั้น <laughs> เป็นโฟล์กซอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็แบบว่าวัยรุ่นทั่ว ๆ ไป อะไรอย่างเงี้ย
วัยรุ่นทั่วไป
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตั้งแต่อยู่วงการมาชอบทำอะไรชอบทำอะไรที่สุด
่เออ จริง ๆ แล้วก็
เธอเข้ามาด้วยนี่เลยใช่ไหมลูกชิ้นโอเด้งเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs>
ใช่ป่ะ
จำได้เหรอ
ใช่ป่ะ
ก็แบบจริง ๆ เข้ามาด้วยโฆษณา ใช
ฉันฉันเอ่ยได้ไม่เป็นไร
่ เออ
เขาไม่จ่ายค่าสปอนเซอร์ทีหลังแล้วกันนะลูกชิ้นน่ะฉันจำได้เลย
<laughs> ใช่กินลูกชิ้น
เอออืม
แล้วคนจำได้ด้วยนะ โอเด้งอะ
จำได้เพราะน่ารักไงคีบลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็จริง ๆ แล้วเข้าสู่วงการนะคะ โดยตัวเองเนี่ยแหละค่ะชักนำ เพราะตอนเด็ก
เอาเหรอ
ๆ เนี่ยใฝ่ฝันเลยว่า
อยากเป็นนางเอก
อยากเล่นละคร ใช่
อืม
อยากเป็นนางเอก <chuckles>
เรานี่มันแน่นอนจริงนะ
อยากเล่นละครก็เลยไปสมัครแบบว่าเขามีสมัคร เอ่อ ช่อง สาม นักเรียนการแสดงก็ไปสมัคร
อืมก็เลยเข้าวงการมาได้
อย่างเงี้ย ก็เลยเข้าวงการมา
แล้วก็ อยู่มากี่ปีแล้วนะ
อยู่มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
อืมอยู่มาอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าในโลกใบนี้มานานกว่า
เยี่ยม
ยี่สิบ ปีด้วย อยู่ในวงการแค่ ยี่สิบ กว่าปี
ยี่สิบ กว่าเกือบ สามสิบปีแล้ว
แต่อายุที่อยู่ในโลกใบนี้มาเนี่ย
<chuckles> ขา ก็แค่เออ
ขาเลยค่ะ
เลยหลักสี่มานิดเดียวเอง
เออเลยหลักสี่ไปแล้วนะคะ
ใช่
กำลังจะเข้าเรื่องว่าอยู่มาห้าสิบกว่าปีแล้ว
<chuckles>
ยังไม่เคยมีแฟนเลย
อุ้ย
ฉันจะบอกให้นะว่าป้าปุ้ยของฉันเนี่ยป้าปุ้ยของเราเนี่ยนะไม่เคยมีแฟนเลยในชีวิตยังเป็น
อุ้ย
virgin อยู่เลย
ว้ายตายแล้ว จริงเหรอไม่เอาอายเขา
เอ อ
อันนี้เป็นการอันนี้คือดีใช่ไหมคะ virgin อะ
เออ ดู ทีมงานหัวเราะกันใหญ่เลยอะคิกคักคิกคัก
<laughs>
เธอคิดว่าฉันพูดโกหกเหรอรายการฉันเนี่ยนะ
<laughs>
บ้าๆบอๆแต่ไม่เคยโกหกนะ เรื่องจริงล้วนๆ
ไม่ ตากล้องตากล้องบอกเฮ้ยจริงเหรอน้องลงน้ำลายไหลเลย
อ
อุ้ยื
มน้ำลายนี่คือถุยนะที่ไหนอะป้าต้องต้องแยกแยะให้ออกระหว่างน้ำลายไหลกับเขาถุยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไหลนะเขาถุยออกมา
ป๊อปุ้ย <laughs> บ้าเหรอ คือท่าทาง ตาเขาเขากางขาว่าเฮ้ยสวยน่ารักเซ็กซี่ขนาดนี้ไม่มีแฟนจริงเหรอ
เอาจริงเอาจริงไม่มีแฟนจริงไหม
คืออาจจะเคยมีแฟนแต่ว่ายังไม่เคยแบบว่าผ่านยังไม่เคยมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอายจังเลย
อืม เออ อยากจะ
อย่าบอกใครนะเทปนี้ต้องปิดเป็นความลับเลยนะ
อยากจะไล่ลงไปข้างล่างเลยอุ้มลงไปได้ไหมเนี่ย
บอย คือเราเป็นคนรักนวลสงวนตัวไง
เออ
จะเป็นไอดอลของ
สงวนยาวไปนิดนึงตอนแรกก็กะจะเล่นตัวนิดหน่อย
เออ
ยาวไปนิดนึง
ปรากฏปัจจุบันนี้นะกวักมือเรียกนะแถมควักเงินให้มันนะผู้ชายยังไม่มาเลยอ่ะ <laughs> บ้าเมื่อวานนี้เว้ยผู้ชายเรียกสองหมื่น
ฮะ
ผู้ชาย <laughs> ทำให้ป้าหน่อยได้ไหมอักคิดเท่าไหร่สองหมื่นครับดูดิป้านั่นอยากจะควักแล้ว
แต่
เสียดายตังค์
นอกเหนือจากงานการที่ทำแล้วความใฝ่ฝันที่มีแล้ว
ค่ะ
<laughs> เราก็จะมีเรื่องของความสวยความงามที่ต้องดูแลบ้างล่ะเนาะเพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงอะเนาะป้าปุ้ยเนาะ
ใช่ ค่ะ
อยู่ในวงการด้วยถามจริงว่าป้าปุ้ยก็ไม่ได้ดูแก่นะไม่ได้ดูแก่ไปจากเดิมจากห้าสิบแล้วอะจากที่เข้าวงการมาสามสิบปีเรียกว่าถ้าถ้าย้อนเวลาไปในคนรุ่นเดียวกันหรืออะไรเงี้ยถือว่าไม่แก่เลย
จริงเหรอ ยังโอเคมะ
โอ้ยสวยอยู่
จริงเนาะ
เออ
ยังแบบว่ากระชากวัยได้อย่างเงี้ย
แต่สวยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องได้
ว้ายตายแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ดูแลตัวเองอยู่ประจำอยู่แล้วนะคะถึงแม้เราจะอ้วนอย่างเงี้ยนะแต่เราก็ดูแลเรื่องการออกกำลังกายรับประทานอาหารนะ
<laughs> อืม
การนอนพักผ่อนอย่างเงี้ย
อืม
คือจะเป็นคนที่สมัยวัยรุ่นอาจจะอาจเน้น <laughs> คือน้อยครบหกชั่วโมง
เน้นนอน เน้นนอนเหรอ อ๋อโอเค
เออจริงๆนะจะไม่แบบว่าจะไม่นอนดึกยิ่งปัจจุบันนี้อายุเยอะไงเราก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองนอนดึกก็จะนอนให้ครบหกชั่วโมงถ้าเรามีงานเช้าเราก็ต้องรู้แล้วเราจะต้องนอนกี่โมงเพื่อให้ตื่นมาให้ทันตอนเช้าอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคืออารมณ์
เออ อืม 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 อืม
อารมณ์ก็ต้องคือมันทุกอย่างแหละ
ต้องดูแลให้ดี
เราก็ต้องใช่ อาจจะมีความเครียดมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับสภาวะอารมณ์ให้มันให้มันคงที่
อืม
สมมุติถ้าเราแบบว่าอยากจะอยากจะคิดมากเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่พอกลับบ้านอย่างเงี้ย เปลี่ยนโฟกัสทันทีเลย
อีกเรื่องที่ต้องดูแลคือเรื่องหุ่น คือต้องบอกเลยทางบ้านว่าแต่ละคนเนี่ย type ของหุ่นเราอะ body type อะก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่
แต่ว่าก็ต้องดูแลไม่ว่าคุณจะเป็นรูปร่างมีหุ่นแบบไหนยังไงก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม
แต่อย่างป้าปุ้ยเนี่ยค่อนข้างจะดูแลยากต้องบอกงี้
อืม
type แบบเนี้ยดูแลยาก เพราะอย่างแรกคือมีทุกส่วนเนาะคะเวลามีทุกส่วนเนี่ยถ้าดูแลดีๆก็สวย
อืม
ผู้ชายจะชอบผู้หญิงอย่างเงี้ย
อืม
ผู้ชายไม่ได้ชอบแบบไม้ซีกนะ ไม่ได้ชอบแบบผอมเพรียวเรียวลมนะ
อืม
อันนั้นผู้หญิงชอบกันเองนะคะ
อืม
ผู้ชายเขาก็จะชอบมีทุกส่วน แต่มันดูแลยากแต่ทีเนี้ยพออายุเยอะมันก็เริ่มกลายเป็นมีเกินทุกส่วน
ค่ะ จริง
เนาะ แล้วเวลาออกกำลังกาย เวลาชวนป้าปุ้ยออกกำลังกายเนี่ย ก็จะมีอาการเจ็บเข่า
ใช่
ใช่ไหม
คือด้วยน้ำหนักตัวเยอะด้วย แล้วตอนเด็กๆเราเราใช้ร่างกายเราแบบโอ้โหใช้เกินเลยอะมีร้อยใช้ไปร้อยห้าสิบเลย
อืม หลังๆแบบแค่ชวนเดินอะเดินเที่ยวยังเจ็บเข่าเลยขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนนะ
จริง
ก็จะแนะนำป้าปุ้ยว่าให้เริ่มออกกำลังกาย
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาชวนออกกำลังกายอีก
อืมดีมากเลย
นะคะแต่เราจะไม่ให้ป้าปุ้ยทำงานหนักนะคะ ให้แค่ปีนจากชั้นหนึ่งอะขึ้นชั้นสิบปีนตึกขึ้นไปนะ แล้วปีนลงห้าครั้ง รอดชีวิตมาได้ก็สวยเลย
<sighs> กลัว <chuckles> กลัวมากเลยอยู่กับพี่นุกอะ
เออ
พี่นุกแบบสาย adventure มากเลยอะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัววันนี้จะมาทำอะไรซอฟๆเบาๆใสๆไป
เออ เออไป
ไปไป
ไปไหนอะ
ไปออกกำลังกายนี่แหละ
ไม่ปีนตึกนะ
เออ
อ่ามาถึงแล้วนี่คือการออกกำลังกายของเรานะคะซึ่งก็จะเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ป้าปุ้ยไม่เจ็บเข่า
ค่ะ โอ้
เดินในน้ำนะคะป้าปุ้ยก็เอามือลงไปในน้ำได้เลยค่ะ
ค่ะ
สบายๆนะคะ แกว่งมือก่อนอ่าวอร์มร่างกายก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าหายใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะป้าปุ้ยก็เดินเลยค่ะ เดินแกว่งมือค่ะกับขาสลับกันเนาะ
อ๋อเหมือนเหมือนเดินธรรมดาทั่วๆไปเหรอคะพี่นก
ใช่ ใช่ แต่ทีนี้เราใช้มือแกว่งด้วยนะคะ
อืม
เราก็จะได้ทั้งมือทั้งขาของเราเลยนะคะ
ค่ะ
ยกขาขึ้นสูงๆนะคะอ่างอเข่าขึ้นและไปค่ะ ก็จะไม่รู้สึกว่าเราเจ็บเข่าแต่อย่างใดนะคะ
โอ้ ยดีจังเลยค่ะพี่นุก
เอ อทุกการออกกำลังกายป้าก็สามารถที่จะทำในนี้ได้อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าน้ำมันเตี้ยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถที่จะ squat ได้นะคะ โดยป้าปุ้ยก็อาจจะหาที่จับนะคะจับตรงนี้จับตรงนี้แล้ว squat ย่อลงนะคะ
อ่า อย่างนี้นะคะ อ๋อ
นะคะ แต่อย่าย่อให้มิดนะคะมิดหายใจไม่ออกเลยนะคะเออ
ค่ะ ค่ะพี่นุกขา
อย่างเงี้ยค่ะเราก็ย่อได้นะคะ
พี่นุกขาท่านี้ปกติทำไม่ได้เลยนะคะ
เผื่อมันจะเข้า อ่าแต่ว่า
บนบกอ่ะ
แต่ว่าพออยู่ในน้ำปุ๊บเราทำได้ใช่ไหมคะทีนี้ถ้ารู้สึกว่าทำแล้วง่ายขึ้นก็พยายามทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะคะทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะคะอ่าอันนี้ก็คือใช่ถ้าเกิดกางมือออกก็จะทำให้ง่ายกับการทรงตัวขึ้นนะคะคอร์สต่อแล้วนะคะท่านี้ก็เชื่อว่าป้าปุ้ยทำไม่ได้บนบก
เหรอใช่ค่ะ
แต่ในน้ำทำได้ค่ะ
ค่ะ
วิดน้ำค่ะอ่า
อืม
ไม่ใช่วิดพื้นนะ
ยังไงคะ
แล้วก็ยืนเหยียบให้ตรงนะคะ แล้วก็ย่อตัวลง
อ๋อ
พอพัก ดันตัวขึ้น เนาะ
อันนี้ช่วยให้อะไรยังไงคะพี่นุ๊กคะ
เราก็ได้แกนแกนกลางลำตัวเนี่ยจะได้อย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องพยายามแบบว่าทำให้แกนกลางเอ่อให้ลำตัวของเราตรงนะคะ ไม่คดไม่งอนะคะ ตรงแล้วก็ลงตรงๆขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะได้แขนด้วยนะคะ
อื
อ่าได้ช่วงถ้าเรากางข้อศอกนิดนึงเวลาเราลงเราก็จะได้ช่วงหน้าอกบนด้วยนะคะ
ม
แต่ถ้าเราหุบข้อศอกเข้านะคะ เราก็จะได้เป็นปีกด้านหลังด้วยนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะอ่าใช่
อืม เยอะค่ะพี่นุ๊ก
อันนี้ก็จะได้ช่วงหน้าอกด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นการออกกำลังกายง่ายๆ ที่เราสามารถจะทำได้
ค่ะ
เช่นการเดินในน้ำเนี่ยป้าจะสามารถเดินสัก
อืม
เอ่อเอาที่พอเหนื่อยก่อนดีกว่า เริ่มต้นอย่าไปหักโหมมากเดินเบาๆอย่าเพิ่งไปตั้งเวลาเดินให้รู้สึกพอเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็
ค่ะ
จำแค่สามท่าเดินนะคะเอ่อ
ค่ะ สควอต
squat นะคะ แล้วก็วิดพื้น
วิดพื้นค่ะ
นะคะ สามารถจะเตะขาได้ด้วยนะ อย่างเช่นเราจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เตะขาขึ้น
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการบริหารต้นขานะเตะไปเตะมานะ เตะไปข้างหน้าก่อน
ค่ะ
และเตะไปข้างหลัง พยายามอย่าอย่าอย่าให้ตัวแอ่น พยายามเอาตัวอยู่กับที่ไปจากขา พับแค่ช่วงสะโพกนะคะนะเห็นไหมคะเราก็จะได้ขาด้านหน้า
อืม
แล้วก็ขาด้านหลัง แต่ทีนี้ขาเรามีสี่ด้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เตะไปข้างๆได้ด้วย
อืม
นะคะ เราก็จะได้ขาหนีบ แล้วก็สะโพกด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะช่วยต้นขาของเราทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงสะโพกด้วยเห็นไหมวันนี้สนุกไหมคะป้าได้มาออกกำลังกายกับนุ๊ก
สนุกมากเลยค่ะพี่นุ๊กค่ะ
ไม่หนักเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับรองว่าตื่นมาก็ไม่เจ็บกระดูกไม่เจ็บข้อนะคะ
อืม
อ่าแล้ววันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนก็ขอลากันไปในชุดว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ลาไปก่อนละกันนะคะ ติดตาม Nook Family ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องของเราค่ะ Nook Family
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วครั้งหน้านะคะสุทธิดามาค่ะจะไปพบกับใครต้องติดตามนะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่ะออกกำลังกายเสร็จแล้วเรากินได้แล้ว
ค่ะ จริงเหรอคะโอเคเต็มที่ค่ะ
ไปกินเลย เดี๋ยวเลี้ยง
อุ้ยดีจังเลยค่ะ
อร่อยมากป้าป้าต้องร้องไห้กินไปแล้วร้องไห้
จริงเหรอ
อร่อยจริง
ได้ค่ะแล้วมีผู้ชายไหมคะ
เนื้อเนี่ยนะเป็นก้อนๆมา